สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้เราก็จะมาแกง อ่อมปลานะคะเพื่อนๆแกงปลาเนื้ออ่อนค่ะเพื่อนๆแกงอ่อมปลาเนื้ออ่อนแล้วก็มะละกอนะคะหนึ่งลูกนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี หอมแดง ตะไคร้นะคะหอมแดงหอมแดงประมาณห้าหัวตะไคร้สามหัวแล้วก็ กระเทียมนะคะกระเทียมกระเทียมไทยหนึ่งหัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาอันนี้พริกมันพริก เม็ดใหญ่มันโขลกยากแล้วก็เลยปั่นไว้เวลาจะโขลกแล้วก็มาโขลกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะคะใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเกลือแกงค่ะที่ต้องใส่นะคะ เราก็จะหั่นมะละกอนะคะ มะละกอนี่เริ่มจะหามแล้วนะคะเพื่อนๆถ้านึ่งยิ่งอร่อยนะคะถ้ามะละกอหามๆนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ ไม่ต้องหนามากไม่ต้องบางมากนะคะประมาณนี้พอค่ะ เราก็โขลกเครื่องนะคะ ใส่ตะไคร้ไปก่อนค่ะเพื่อนๆตะไคร้เขาหยาบเขาจะโขลกละเอียดยาก เราก็ใส่พริกนี้ลงไปค่ะ พอค่ะแค่นี้พอ พริกนี้ไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาถ้าเรามาโขลกมันก็ช้าเนาะเราก็ปั่นไว้ปั่นไว้แล้วเราค่อยมาโขลกอีกรอบนึงค่ะ จะได้ง่ายขึ้น เราก็จะเอามะละกอ ลงนะคะเพื่อนๆเอามะละกอลงค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาร้าลงนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผงนัวก็ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำปลาไปสองช้อนพอค่ะ เดี๋ยวเค็มนะคะ เค็มได้ยุ่งค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไป พอน้ำเดือด มะละกอสุกนะคะ เราค่อยใส่นั่นไปเราค่อยใส่ปลาลงไป เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเขาแค่ห้านาทีก็พอค่ะ เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ลงไปตรงนี้เลยปลานี่ใส่ห้านาทีพอนะคะเพื่อนๆใส่เยอะมันก็จะเละหมด ใส่ไม่ต้องคนนะคะ ใส่แล้วเราก็ทิ้งไว้กดกดทิ้งไว้ค่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปคนนะคะถ้าคนแล้วเละหมด ปลาเนื้ออ่อนนี่สำคัญค่ะ แล้วก็เอาอะไรกบกบกบไว้นะคะห้านาทีก็พอค่ะ แล้วก็นี่ลงค่ะ ทิ้งไว้ห้านาทีก็ใส่ใบนางรักลงไปนะคะเพื่อนๆ ใบนางรักจากสวนไม่ค่อยงามโดนน้ำฝน พอหมดฝนแล้วก็ดำปีเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ